นอด
ครับ เนี่ย
ครับ
เนี่ยครับ
ครับผม
เนี่ยใช่ไหมครับ
พ่อมาลูกพ่อมา
พ่อพ่อที่นี่ลูก
พ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลูก
ครับ
เอออยู่อยู่ที่ไหน สบายดีวะ
เราสบายดีป่ะลูก
ลูกสบายดีวะ
ทำงานอยู่ครับ
ฮะ
ทำงานอยู่ครับ
ให้เลยลูก
ให้แม่อยู่
อืมเขารักเนี่ยลูกว่า
มอครับ
น้องนอด
อืม
ทางผลิตที่เลยของรับเสียงฮัลโหลครับ
อ๋อ
อืม
หลายสบายดีมันบ่
ใช่ไหมครับ
บ่พูดอะไรก็ได้ก็อย่างเนี่ย
นะ
อะไรก็ได้ที่อย่าง
นาไม่ยัง
ฮะ
เราคือพอเรื่องวันยาวครับ
อ๋อสวัสดีก่อนเลยเนี่ย
แม่ก็คิดฮอดนอด
รถรถรถ
ไอ้จ้าบ้า
ไปก็ลูก
เสียง
ไปก่อน
ผู้ใดก็ลูก
ไอ้มอครับ
ผู้ใดแม่จ๋าบ่ได้ยินเว้าไหม
มอครับ
ผู้ใดก็มา
ยายหยังลูก
ยายเสียงบ่มา ยายร่วมบ่ยายยายร่องก็บ่ได้มาลูก
เนี่ย ผมมา
มาแล้วครับ
บ่ลูก
แม่ติ๋ว
แม่ซี่ก็มา
แม่ติ๋วกับย่า
แม่ซี่ก็มาตัวลูกแม่ซี่บ่มาจังได๋แม่ซี่เป็นน้องบักหลา
แม่ติ๋วมาแม่อยู่บ่มา
แม่ยุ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 บ่ได้มาลูก
บ่ลูกไม่ใช่แม่ติ๋วนี่แหละ
เดี๋ยวถึงว่าแล้วครับ
มามา
เดี๋ยวถึงว่าแล้วครับ
กินฮอดลูกกินฮอดใจแม่ก็สิขาดนอด
ครับ
นอดนอดครับ
ครับ
บักหลายัง
เนี่ย
ครับ
บัก
ร้านไม่เห็นครับ
ค่ะ
ยังไม่เห็น
แม่มาบ้านน้องจ่อแล้วลูก
เรื่องว่าอะไร
มาแล้ว
เรื่องว่าอะไร
มันจะไม่
น้องแก้มก็มาลูก
ว่าจะมีใคร
นี่ดีนั่งอยู่ใกล้ๆบักหลานี่บักหลาเว้าเสียงให้อ้ายได้ยินแหน่
นะ
แก้มเอิ้นครับแม่ลูกครับแม่อ้ายมาเอิ้น
นะ
ครับ
นี่นายเอาลง
ยิน
นี่ว่า
ไอ้นัดคือน้องแก้มอยู่บ่
นะ
ได้ยินบ่ครับแม่ลูกครับแม่ลูก
ครับ
ครับแม่
นี่นายเอาลง
ขึ้นฮอดอ้ายครับบ่ขึ้นฮอดแม่ลูกบอกเลยอ้ายเว้าให้อ้ายได้ยินอ้าย
นี่นายนอนนอนยังไงวะ
ได้ยินบ่ลูก
นี่ว่า นี่ฮอนไอวะ
ขึ้นฮอด
ครับ
โอ้ยขึ้นฮอดแล้วลูก
ไอที่นอนนอนที่นอนนะครับ
บ่ลูกแม่ก็ขึ้นฮอดน้องนะลูก
ไอ
เออ
ไม่อยากจับ
แม่ครับ
ครับแม่หูแล้วลูก
ลอยว่าจะตายเลยเนี่ย
โอ้
อืม
มันมันมันไปแล้วเขามันมัน
แม่ก็ไม่ได้ให้นอนตายลูกแม่ขอโทษแม่เฮ็ดบ่ได้
โดน โดนคือตายเราคือเป็นเรื่องที่เนี่ย
เออ บักลา
ก็
เดี๋ยวบักลาบักลามันเกิดได้เมียจิ๋วไหมได้บ่เนี่ย ขอเทวดามันได้บ่
ได้โอค่ะ
เออได้บักลาแล้วมันเกิดได้บ่
ลูกหลานมาเกิดแล้วอีแม่ใบเด้อลูกเด้อ
โดนที่เราตายแล้วเกิดอยู่อยู่กับโดนวันแล้วค่ะ
เออบักลามันเกิดได้แม่จิ๋วได้ไหมได้เคยบอกผมไหมเด้อ
ลูกหลานมาเกิดอีกเด้อลูกเด้อ
พอ
เออบักลาสัญญาอ่า
พอพอ พอ
บักลาได้ยังอีกบ่จะมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะได้อีกบ่จะยังมีบ่ได้บ่จะไปซื้อให้นะ
จะได้ออก
เออได้แต่ว่าบักลาสัญญาพอได้ว่าต้องมาเกิดได้บ่ไปเมียจิ๋วไหม
ครับผมก็
เออขอขอ
มันว่าจะไม่เกิดหัว
เออต้องมาเกิดใส่พ่อจิ๋วก็อีเมียอีพ่อผมเนี่ย
ครับ
เออบักลาสัญญาได้เดี๋ยวอีพ่อเอามอเตอร์ไซค์ไปให้
แต่เราเรา
ครับ
เราจะไม่เกิดไปหัวไปเนี่ยเดี๋ยวเข้าแล้วครับ
ครับเออบักลา
บักหลา บักหลามาบ้านนี้อย่าเอาลูกอภัยมาเด้อคนเก่งแม่
ครับ
บักหลามาเด้อ
เกิดเป็นลุงแมวลุงพ่อที่ไปแล้วครับ
เออสัญญาได้พ่อ
เดี๋ยวนี้ผม ผมจะขอมันมาแล้วเอาเอามาเลยครับ
ครับอย่าลูกอย่ามาเด้อลูก
บ่ลูก
มันว่า
ไอ้ล่ะ
ผมว่าอยู่ที่นี่ มันว่าให้ผมออกมา ใจตามชั่วข้าวครับ
บ่ลูก
อ่าบักลา
คุยพอแม่ทำนี้พอ
บ่ ว่าเพิ่นบอกให้ฟังอยู่บ่ลูก
ครับผม
อืม
เป็นว่าอยู่ที่นี้ผมเลยให้ผมผมเลยตอบขึ้นไปครับ
บ่ บ่ลูก
แล้ววันนี้
อ๋อ
ผมจะขอไม่มาเกิดกัน อยู่ไปที่พ่อโบ
ครับ
เรื่องเลยครับ
ครับ
บ่ลูกมาดนๆนะลูกเนาะ
เรื่องอะไรเนี่ย
อ่าเพราะว่า
นี่จะประมาณ
มันก็ลำบากด้วยลูกอยู่
ไม่เห็นประมาณนี้ครับ
บ่มีมีมี
นี่แม่ตุ้ยพอได้กับครับ
มีเมียจิ๋วกับไก่
เออแม่ตุ้ยมาอยู่
แม่บ่ได้ไปเผาศพ
ผมหาเมียคุย
โอ้โห
ครับครับครับ
จังได
แม่ซื้อก็มาบอก
ครับลูก
พอแม่วันนี้พอแม่ซื้อมาบอก
ครับลูกครับ แม่ขอโทษแม่ไว้ไปเผาบักลา
เราไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอย่างนี้นะคุณ
ด้านลอยวันเหลือแม่จะสิไป
ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าเราเราเรามันมันไม่ได้เผาตัวหลานนะ เราเผาตัวอื่นเขา
ค่ะ
ตัวหลานเรามีเขาหรอก
จ้าจ้า
ลูกลูก
ขอบคุณ
หลานว่าถือเขาบักลาแม่อยู่กับผู้ใดลูก
เขาจะจะจะคนผม
เขาตะขวัญ
จ้าจ้าจ้าลูก
แล้วผมของเราไม่เป็นของมันอย่างไร
นอดครับนอดครับ นอตได้ยินแม่ชื่อบ่บ่นี่
อย่างนี้นะครับ
บ่บักหลาอยู่กับผู้ใดลูก
เราลาวะ
ครับ
เราอยู่ อยู่กับหลวงปู่ครับ
บ่ลูก
ครับผม
บักหลาแม่อย่าดื้อเด้อ
ครับแม่
หลวงปู่หลวงปู่ใส่หลวงปู่หนองแหวนบ่
ลงลงปู่เนี่ยนะครับหลวงปู่นะครับ
บ่ลูก
อ๋อ
ครับผม
บักหลาแม่อย่าเว้ายากเด้อลูกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวอีพ่อให้จะได้จะไปขี่จะเที่ยวหลายล่ะหอดเวลาก็ต้องมาหาอีพ่อกับอีแม่
ครับผม
อืม
จะมาหาพ่อ
เออ
จะมาหาแม่ครับ
เนี่ยสมมติเกิดใครพ่อใครแม่พร้อมนะ
ครับ
เออต้องเป็นญาติกันแล้วนะ
ครับผมสัญญาครับ
บักหลา น้องนอตครับ
ครับผม
ที่แม่ใส่บาตรไปได้รับบ่ลูก
ได้ครับได้ครับ
บ่ลูก
อยาก
ได้ครับได้ครับได้ครับ
บ่ลูก
อยากอีหยังมันเป็นตอน
นอตถ้ามีปู่ย่าตายายให้หยังไปนอตอย่าว่าบ่แซ่บนะลูกนอตกินนะลูกเด้อ
ครับ
มันจะตีกินก็เลือกกินนะลูก
ไม่เอาครับ
แม่อยากให้เธอมีชีวิตอยู่
ผม มันก็รักกิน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 แล้วผมครับ
บอกลูก
บ่ลูกบ่
ผมเฮียมันเฮีย
โอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
มันก็คมมันก็คมตาครับ เขาก็คมนั่งก็คมคมคุยางเลย
บ่ลูก
มันก็บอกว่ากินไม่ได้
บ่ลูก
บักหลาอยากยังล่ะลูก
เดี๋ยว เอาสิว่าแม่มื้ออื่นแม่จ๋าสิ
ไม่ได้กินหมดเลยครับ
มื้ออื่นแม่จ๋าไปซื้อฮอทดอกแนวบักหลามาให้ดอก
ขอต่อไปในเรื่องครับ
ครับลูกครับกับมื้ออื่นแม่แม่จ๋าสิซื้อฮอทดอกให้
ขอ ที่เราวันนี้เพื่อที่จะบอก
บ่ลูก
บักหลาคิดฮอดแม่อีกบ่เห็นแม่อีกบ่
ไม่ได้บอกบอก ไม่ดีแล้วครับ
บักหลามื้ออื่นมื้ออื่นแม่จ๋าสิซื้อไอ้ฮอทดอกกับเป๊ปซี่ให้เด้อลูกเด้อ
ครับเนี่ย เนี่ยย้ายไปซื้อตรงไหนเนาะ
ครับผมแม่จ๋าสิเอาไป
ครับผม
ครับผมแม่จ๋าสิเอาไปเฮ็ดอยู่วัดให้นะลูกเนาะ
ครับ
ครับ
ยังคือบอก
บ่ลูก
มันยังไม่มาก
ให้ก็ลูก
ยังไม่มาก
แม่จิ๋วมาลูกแม่จิ๋วอยู่นำนอตนี่แหละ
แม่จิ๋วก็มาแล้วเนาะ
ไม่เดียว
ลูก ครับ
ความนอน
ฮักลูกแม่ฮักนอตที่สุด
โอ้โห
ลูกเป็นเดียวลูก
โอ้โห
ครับ
กินน้ำนอนบอกว่า
เอออีพ่ออีพ่อครับ
ตอนเช้าพอเยอะวันแม่ทุกทุกคนเลยครับ
เออประกาศตัวมันเกิดก็อีพ่อนะก็แง่คิ้วนะ
โอ้โห
เออปัญญาอะไรเนี่ย เดี๋ยวอีพ่อลงอีพ่อกลับบ้านกลับจันทร์เดี๋ยวอีพ่อไปซื้อรถให้
ความ เกิดเรื่องที่คนเป็นแม่อยู่ ก็ว่าพา
ต้องเกิดใช้บ่อไรแม่ที่เราเดี๋ยวเป็นตายที่ลำบากเกิดถ้าผู้อื่นอ่ะ
ครับผม
เออไม่กี่บ่อไม่มีผู้ซอยขับรถเนี่ย
ครับ
เออ
บักลา
ครับ
บักลาได้เล่นเกมบ่ลูก
ไม่เอาว่ายังครับ
แม่จ๋าว่าบักลาแม่ได้เล่นเกมบ่
เป็นเกมว่า
ครับ
ครับ
ได้เล่นบ่ลูก
ไปเรียนอยู่
บ่
ไปเรียนเรียนเก่าก็ให้
บ่ลูก
ครับผม เนี่ยผมเกมได้เจ้าให้ยอมเวลาส่งเรียนครับ
บ่ลูก
ถึงเวลาติดเยอะเวลาจะปวดเวลาก็ต้องเรียน
โอ้ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับครับผมครับ
มันลงไปเด้อเด้อ
ครับ
ลากลับบ้านนำแม่เด้อนี่
เอาเอาไปครับเออ
ลากลับบ้านนะแม่นะลูกนะ
วันนี้ทำแม่
ครับ
เรียนแม่ยา
ครับ
โอ้
ครับ
ละ
ตัวครับ
แม่ปุ๋ยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับลูกหลานคนเก่ง
อย่าลืมมาเกิดใจบอกเลยแม่อีกนะ